ปิด
จะปิดเท่าไหร่
ตอนนี้ยอดปิดหนูไม่รู้หนูดูในระบบไม่ได้
แล้วผ่อน เหรอผ่อนมากี่เดือนกี่ปี
ผ่อนมา2 ปีแล้วอะค่ะ
2 ปีดาวมาเยอะไหม
70,000 80,000 มันมีสัญญาอยู่แต่ทีนี้ว่ามันมีปัญหาคือแบบว่ารถหนูอ่ะหนูเพิ่งเอาออกจากโรงพัก
ดาวปีจะ 80,000
เพราะว่าแฟนหนูเขาขับไป
อ่า
อันนั้นแล้วทีนี้หนูไม่สามารถส่งคนเดียวได้3 คัน
อ่า
หนูก็เลยต้องปล่อยแฟน
มันจะปิดถึงไหมเนาะไหนเดี๋ยว
ดูให้หนูก่อนสอบถามก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรสอบถามได้เลย
ตัว ธรรมดาหรือว่าตัวท็อปครับ
ธรรมดา
ตัว S LDA Z ตัวไหน
ตัวธรรมดาใช่ไหมตัว S เนาะ
ราคา 690,000 ดาว 70,000ผ่อน2 ปีผ่อนเพิ่งผ่อนมา2 ปีเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่
โอ้
แล้วตอนที่อยู่โรงพักหนูก็ไม่ได้หนูก็ไม่ได้ผ่อนมา 3 เดือน
อ่า 3 เดือนนะ
คือหนูก็คือตัดสินใจว่าหนูไม่สามารถผ่อนทีเดียวสามคันได้คนเดียว
<laughs> ตอนนี้ภาระ3 คันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
เอาคันที่มันผ่อนเยอะสุด
<laughs> มันตอนนี้ยังไงขายไม่ได้มันแค่2 ปีเอง
มี
ขายไม่ได้ใช่ไหม
กี่คันมีกี่คัน
มี3 คัน
สามคันคันแรกผ่อนกี่ปีแล้ว
คันแรกผ่อนได้กี่ปี
คันแรกจบไปแล้วทีนี้หนูเอาไปเข้าไฟแนนซ์ใหม่ที่สหกรณ์ไม่ใช่ที่
อ่า
เออเข้า
สหกรณ์ที่ธกสไปเอาที่ออกให้พ่อ200,000
อ่า
อ๋อ
200,000รถปีอะไรครับ
อันนั้นโตโยต้ายาริส
ยาริสปีไหน
อันนี้จะคุยแบบคุยแบบช่วยกันอ่ะคันที่สอง
ปีไหนยาริสคันนั้น
ปีอะไร
อุ้ยหนูผ่อน5 ปีหมดไปแล้วอ่ะ
อ่า แล้วมีคันไหนอีก
แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ยาวีออส
วีออสอ่ะ
แล้วอีกคันหนึ่งยาริส
อ่ะ
ยาริส พวกสองคันนั้นผ่อนได้กี่ปีทั้งสองคันนั้น
คือรถตั้งสองคันมีเล่มแล้วแต่เพิ่งเอาไปเข้ารีไฟแนนซ์มา
ใช่ค่ะ
อ๋อ ยอดจริงๆอ่ะปิดไอ้คันสองคันนั้นอ่ะง่ายกว่าปิดคันนี้เพื่อลดภาระเราแล้วเราเหลือคันเดียวไหม แต่เราก็อยากขับรถ
ยอดคันนั้นหนูเพิ่งเข้าเอาไปเอาเข้าธนาคาร
เข้ามาเท่าไหร่
250,000ค่ะ
250,000 250,000ไม่เท่าไหร่แต่ว่า ไอ้พี่เสมมองว่าไอ้สองคันนั้นมาขายได้
อืม
เพราะเอาเข้ามาแค่250,000แต่ว่าไอ้คันเนี้ยเราไปออกป้ายแดงมาแต่เพิ่งผ่อน2 ปี
อืม
ขายยังไงขายไม่ได้
ไม่ได้
สมมุติว่ายอดปิดไฟแนนซ์อยู่600,000เต้ก็ซื้อ400,000มันก็ซื้อเอาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
หนูก็มาสอบถามดู
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
อืมก็เลยแนะนำแบบ
ถาม
ใช่แนะนำต้องเอาคันที่มันผ่อนเยอะกว่าที่มันสามารถขายได้จริง
แนะนำกันอ่ะ เอาคันที่ อ่า
ใช่ ที่มันมียอดปิดน้อยๆที่มันสามารถขายได้จริงแต่อันนี้มันปิดเกินราคาซื้อเข้าอ่ะสมมุติว่ายอดปิดไฟแนนซ์อยู่600,000เต็นท์ก็ซื้อกันอยู่400,000เนี้ยมันก็ไม่สามารถซื้อขายกันได้
อืม อืม อ่า
<laughs> ใช่ไหม
ก็เลยแนะนำไอ้รถเก๋งสองคันอ่ะ
ใช่
ขายเข้าเต็นท์อ่ะง่ายกว่าเพราะว่าเราลดภาระหนี้ปิดบัญชีไป
แต่ถ้า ใช่
แล้วเราก็มีเงินใช่ไหมเราก็ผ่อนเฉพาะอีซูซุคันเดียวปกติเพราะอย่างน้อยมันเป็นรถปีใหม่กว่าด้วย
แต่ถ้า ได้ยินพี่พูดว่า Vios เมื่อกี้นี่เอาเข้าแค่250,000ถามว่า Vios ยังจะขายได้ ยังขายได้นะ
อืม
<laughs> แต่คันนี้มันปิดสูงกว่าทุกคันอีก
อืม
ใช่ไหม
แต่จริงๆวีออสมันเป็นรถพี่ไงพี่ซื้อแล้ว
อ๋อรถพี่อีก
อืม
รถตัวเองนี่แหละใช้มาแล้ว
<laughs> อ อ๋อ
อืม
ไม่จบมันเพิ่งผ่อน2 ปีจ้ะ ใช่เพิ่ง
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือหาเพื่อนหรือหาญาติที่สนิทกันอะขายเปลี่ยนสัญญาดีกว่า ต้องขายเปลี่ยนสัญญาด้วยนะห้ามให้เขาเอารถไปผ่อน ไม่งั้นมีปัญหาตามหลัง
ขายเปลี่ยนสัญญาคือเราต้องเปลี่ยนสัญญาที่บริษัท
ใช่
เปลี่ยนเงิน
เช่น
จับ
แล้วพี่จะมีค่า
เรา
มือกันจูงมือกันไปที่ธนาคารเลย
จูงมือไปที่ธนาคารเลย อืมง่ายกว่า
จะให้รถเขาก็ต้องเปลี่ยนชื่อ
ใช่
แล้วอย่างกรณีเราปล่อยเขายึดราคาเราต้องเสียยังไงอ่ะถ้าเกิดเราไม่เอาอะไรแล้วอ่ะเมื่อขายไม่ได้
ยึดเราก็เสียแค่เครดิต
ยึดก็เสียเครดิตเสียเครดิตก็ต้องมีใบฟ้องศาลมาถึงบ้านเราก็ติดเครดิตแบล็คลิสต์ ใช่เขาก็จะฟ้องมา
แต่เราจะไม่สามารถขอสินเชื่ออะไรได้แล้วไง
ใช่เขาก็จะฟ้องมาว่าเขาขายขาดทุน
ไม่แล้วพี่ต้องเสียส่วนต่างอะไรใช่ไหมคะ
เสียอยู่แล้วแต่อยู่ที่เรามีเสียหรือเปล่าใช่
อืม
อืม <laughs> เสียอยู่แล้วแต่ถ้า
เสียนะไม่คุ้มหรอกเพราะว่าอนาคตเผื่อเราอยากกู้อะไรอย่างเงี้ย ไม่คุ้ม
เห็นเราคนเดียวมันไม่ไหวนะ
แต่ตอนนี้ก็ติดอยู่แล้วเพราะว่าเราถ้าไม่ได้ผ่อน3
อืม
เดือนอะติ
ใช่พี่ตัดสินใจว่าถ้าเกิด
ติดเครดิต
ดอยู่แล้วแน่นอน
ว่าพี่ตัดสินใจว่าถ้าขายได้พี่ก็จะปล่อยให้เขายึด
แต่ถ้าเขามีคนเปลี่ยนสัญญาให้อย่างน้อยเราติดตอนนี้3 เดือนให้เขาผ่อนดีผ่อนตรงปกติเราก็จะเครดิตอีกปีหนึ่งเราก็จะสามารถมีเครดิตกลับมา
อ่า
ไม่ติดได้ แต่ตอนนี้เราล่าช้าอยู่3 เดือนยังไงก็ติดแน่นอน 100%
ใช่เพราะว่าตอนไปอยู่โรงพัก3 เดือนอ่ะ
ใช่
พี่วิ่งวิ่งอยู่วิ่งเสียเงินให้
เรื่องเอกสารอืม
วิ่งเรื่องเสียเงินให้ตำรวจกับอัยการ
ครับ
กว่าจะได้ออกมาก็
แล้วจดหมายมาถึงบ้านเขายกเลิกสัญญาหรือยัง
อืม
จดหมายอะไรคะ
จดหมายของเขาตามรถ
ยกเลิก รถอ่ะ
ไม่มี
ยังไม่มีจดหมายมาใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อ่า
ยังไม่มีใช่
ใช่เหรอปกติแล้วเป็นชื่อเราอีกเหรอเป็นชื่อเราคันนี้
ชื่อเราชื่อ
เหรอปกติถ้า3-4 เดือนต้องมีจดหมายมา
มันเพิ่งเข้า3 เดือน
อ๋อน่าจะเดือนหน้าน่าจะมีจดหมายมา
อ่า เดือนหน้าน่าจะมาแล้วเออ
<laughs> จดหมายยกเลิกสัญญาน่าจะมา
อืม
ใช่
ไม่ได้
จริงๆถ้าแบบว่า อยากรักษาเครดิตเราเราไม่ต้องจ่ายเต็มงวดก็ได้เราจ่ายไป5,000อะไรเงี้ยเพื่อให้ค่างวดหรือว่าการชำระมันเข้าไปอยู่เงี้ยครับแต่ว่ามันไม่ได้ไปสามารถลดต้นลดดอกได้ไงมันเหมือนแบบว่าจ่ายเพื่อให้คงสัญญาไว้
มันแบบว่า ยื้อไว้เฉยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ยื้อไว้แต่ระยะยาวก็มองว่าตัวเองไปไม่ไหวเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่แต่ถ้ามองระยะยาวเราไม่ไหวอ่ะ
เพราะมัน3 คันไง
อ่า
ใช่เพราะว่า
เพราะมัน 3 คัน
สามคันเลยไง
พี่ผ่อนวีออส 8,000แล้วก็ผ่อนธนาคารที่ว่าเอาไปเข้ามาอีก7,000
เห็นไหม
แล้วค่าใช้จ่ายลูกเรียนมหาลัยอีกมันไม่พอ
มันเยอะเยอะเยอะเข้าใจก็ถึงบอกว่าถ้าแนะนำก็คือ ขายคันเล็กก่อนแล้วเก็บคันใหญ่ไว้อะไรเงี้ยครับ
โอ้ยเสียดายคันเล็กมันจะหมดแล้วไอ้คันยาริสก็ไอ้คันวีออสก็หมดแล้วเนาะก็เอาไปเข้าแล้วก็
อืม เออ อืม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็ลองหาคนเปลี่ยนสัญญาดูลองหาดู
เสียสัญญาก็มีค่าใช้จ่ายอีก
ใช่ มีค่าใช้จ่ายอีก
ใช่ใช่พี่ลองสอบถามเขาแล้ว
อืม
ค่าใช้จ่ายก็20,000 30,000 อีกเห็นไหมแล้วใครจะจ่ายตรงนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็ต้องยอมควักเองอีก
ใช่ เห็นไหมเสียเงินตรงนี้อีก
อืม
<laughs> มันหลายอย่าง
ถ้าสมมุติว่าเขาฟ้องพี่พี่ก็คือ ไปขึ้นศาล
ใช่ก็จะมีชำระ
แล้วก็จะมีส่วนต่าง
อืม
ใช่ใช่ใช่
จากการ
แต่นานนานกว่าจะฟ้องปีสองปีหนึ่งกว่าจะฟ้อง
แล้วถ้าเกิดว่าพี่ขับรถไปคืนเขาเลยนะ
ก็เหมือนกันยังไงเขาก็ฟ้องก็คือฟ้องส่วนต่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ อืม
ระหว่างปล่อยยึดกับเขามาเอาที่บ้านมันอันเดียวกัน
อันเดียวกันเลย
อันเดียวกัน <laughs> อันเดียวกัน
ถ้ามันไม่แบบว่าเขาแบบไม่ไปทำแบบนี้มันก็ยังมีคนช่วยส่งอะเนาะ
เออ
เพราะเรื่องของครอบครัวมัน
ตอนนั้นก็ครอบครัวก็มีกำลังไหวอยู่แต่ตอนนี้พอมีปัญหาครอบครัวก็คนเดียวก็ไม่ไหว3
อืม
คัน4 คันใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าเขาก็จะไปแล้ว
อืม
อืม
โอเค
เข้าใจครับเข้าใจ
โอเค ลองดูครับลองทบทวนดู
พี่ลองสอบถามแล้วว่าจะมีใครรับช่วงต่อไหมคือพี่ไม่เอาดาวไม่อะไรเลยอะไรเอาอะไรเลยแค่ส่ง
อืม
แต่มันก็หายากอยู่ทั้งคน
แล้วก็
ใช่
ทั้งจะมาจอมเสียเงินตรงนี้อีก
ใช่
ใช่มันก็หายากใช่ไหม
แล้วก็พี่ก็สอบถามเขาว่ามีค่าเปลี่ยนสัญญาประมาณ20,000 ค่ะ
20,000
อืมใช่
20,000
แต่สัญญาแล้วเขาให้ไปค้างชำระไปจ่ายชำระที่3 งวดด้วยหรือเปล่า ยังไม่ได้นับรวมใช่ไหม
ยัง
นั่น
เออ
พี่อ่ะกะว่าถ้าเกิดว่า
ต้องชำระส่วนต่างอีก
<laughs> เออเบ็ดเสร็จ50,000
พี่นะ
60,000
พี่กะว่าถ้าเกิดว่าเขาเอาเขายอมรับเอาพี่ให้เขาจ่ายก็30,000แล้วส่วนแล้วค่าส่วนที่โอนอ่ะพี่จะจ่ายเอง
เออ
อืม
ก็คือจบก็คือ
แล้วคนที่มาต่อมันก็ต้องไปดูที่เครดิตเขาอีกว่าเขาซื้อได้เปล่า ประเมินรายได้อีก
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหม
หลายอย่างเลยอืมเข้าใจเลยเข้าใจเลย
เออเข้าใจอยู่
คืออันนี้ไปเต็นท์ไหนมันก็เหมือนกันหมดใช่ไหมคะ
เหมือน
เหมือน
เพราะว่าพี่ส่งได้แค่สอง
กันเลย อืม
2 ปีไม่รอด2
ปี
ปีไม่รอด
เต็นท์ผมมาซื้อแพงที่สุดแล้วในสระแก้วเนี่ย
พี่ก็คิดว่าอย่างนั้นพี่ก็เลยขี่มาเต็นท์แรกเลย
เออ
จริงๆอะถ้าผ่อนอยู่ประมาณ3 ปีอะ ปิดให้ได้ก็พอดีเอออาจจะไม่ต้องเอาอะไรใช่
ได้นะ อืม ปิดช่วยได้เลย
แต่ละ2 ปีดอกเบี้ยมันเกิดแล้วมันปิดไม่ได้สมมติว่าอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ เขาซื้อขายกัน400,000ยอดปิด600,000ผมซื้อมา600,000ผมก็จะไปขายให้ใครล่ะ
อ่าใช่ค่ะใช่ใช่อันนี้ความจริงก็คือใช่เป็นพี่ก็ไม่ซื้อ
ใช่ไหม เออ
งั้นขอบคุณมากค่ะสวัสดี
โอเคครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ลองดูลองดูสู้ๆนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆล้มได้ก็ลุกได้ reset ตัวเองใหม่